รู้จักสารพิษที่มักปนเปื้อนมาในอาหาร หนึ่ง สารบอแรก พบมากในอาหารประเภทเนื้อหมู เนื้อปลา เนื้อวัว เมื่อใส่สารนี้ไปแล้วจะทำให้อาหารมีสีสันที่สวยงาม รสชาติดีและเก็บไว้ได้นาน ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งค่ะ สอง สารกันรา พบได้ในอาหารประเภทแหนม หมูยอ และผักผลไม้ดอง พิษของมันก็จะเข้าไปทำลายเซลล์ต่างๆ ทำให้ความดันโลหิตต่ำ เป็นผื่นคันตามตัว อาเจียน หูอื้อ หรือว่ามีไข้ สาม สารฟอกขาว จะใส่อยู่ในอาหารพวกดอกไม้จีน เห็ดหูหนูขาว เยื่อไผ่ หากสารชนิดนี้สะสมในร่างกายมากๆ จะทำให้หายใจติดขัด ปวดท้อง ท้องร่วง สี่ ฟอร์มาลีน เป็นสารอันตรายที่ถูกนำมาใช้กับอาหารสด เพื่อให้มีความสดอยู่ได้นานนะคะ จะทำให้เกิดพิษต่อระบบทางเดินอาหารค่ะ ห้า สารตกค้าง พวกยาฆ่าแมลงที่มักตกค้างมากับผักหรือว่าผลไม้สด ทำให้ร่างกายอ่อนแอ เจ็บป่วยง่าย โดยอาการจะรุนแรงมากหากได้รับสารนี้โดยตรง ส่วนวิธีป้องกันจากสารพิษเหล่านี้คือ หนึ่ง เลือกซื้ออาหารจากแหล่งคุณภาพและเชื่อถือได้ สอง แช่ผักและผลไม้ในสารละลายน้ำส้มสายชู สาม เลือกกินอาหารที่ใช้สีปรุงแต่งจากธรรมชาติ สี่ เลือกซื้อสินค้าที่ได้รับอนุญาตจากองค์การอาหารและยา ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ